ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มที่ดินสวยชัยภูมินะคะ เรามีที่บ้านเซียม ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิมาฝากกันนะคะ ที่แปลงนี้เป็นที่แปลงขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของแปลงเองก็จะมีสระ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำการเกษตรนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะสระใหญ่ค่ะ เพียงพอสำหรับทำการเกษตร ห่างจากตัวอำเภอแก้งคร้ออยู่ ห้า กิโลนะคะ และห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิอยู่ ห้าสิบ กิโลค่ะ เดินทางสะดวกมีถนนสาธารณะติดหน้าแปลงนะคะ อันนี้จะเป็นภาพภายในแปลงค่ะ จะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งฝั่งหนึ่งนะปัจจุบันก็จะปลูกอ้อยค่ะ อีกฝั่งก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นภาพมุมบนนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนะคะ วิวโดยรอบก็จะเป็นวิวภูเขาบรรยากาศดีค่ะ อันนี้เราจะดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะของที่ ฝั่งทางนู้นจะเป็นทางไปที่อำเภอแก้งคร้อนะคะ เป็นเส้นทางเข้าอำเภอแก้งคร้อ ขนาดพื้นที่ก็อยู่ที่ สิบหก ไร่สามงาน สามสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อทำการเกษตรหรือไร่นาสวนผสมนะคะ แนะนำแปลงนี้เลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการซื้อเก็งกำไรก็น่าสนใจค่ะ อันนี้จะเป็นถนนลาดยางนะคะ จากตัวหมู่บ้านไปที่อำเภอแก้งคร้อค่ะ ซึ่งไม่ห่างจากแปลงมากนะคะ แปลงนี้นะคะมีไฟฟ้า ราคาขายนะคะ เราขายอยู่เพียงไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือจะเข้าชมแปลงจริง ก็โทรนัดหมายได้นะคะ ตามเบอร์ด้านหลังค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ